내가 제일 잘 나가. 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 제, 제, 제일 잘 나가.
จีจ้าบูดูบูทากายุเซโย
시작! 여러분, 다 보고 있어요.
เลียนแบบ park bom เลียนแบบเราอ่ะหรอ หันยอง สวัสดีค่ะ Hello How are you สบายดีไหมคะ แฟนคลับ แฟนคลับสบายดีไหมคะ park bom นะคะ หล่อค่ะ lilly sanson นะคะ อย่าถอดเสื้อผ้าค่ะ อยากเปลื้องผ้า มากที่สุด
ที่สุดของแจ้
มันให้เอาจริงเว้ย เปล่าหรอก
โอ้ไม่ใจเลย
แต่มัน very hot นะ very hot โชอ่ะ very hot ถู hot ถูมากเลย อย่าถอดเสื้อผ้า มาก
ที่สุดของแจ้
มันเห็นด้วย อยากเปลื้องผ้า มาก
อีเวอร์
มันด่าเขาอ่ะ อะไรซะ คลิปนี้อาจจะมีคนเกลียดเยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะเราไปเลียนแบบไอดอลของเกาหลีอะไรอย่างงี้ไอดอลคนไทยเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่า ลิลลี่หายหน้าหายตาไปนาน อยากจะกลับมาจัดชุดใหญ่อะไรที่มันบ้าบ้าเกรียนเกรียนกากากติ่งติ่งอะไรอย่างงี้คิดถึงแฟนคลับทุกคนเลยนะคะแฟนคลับมีอยู่แค่คนเดียวค่ะแฟนคลับมีอยู่แค่คนเดียวค่ะ แฟนคลับมีอยู่แค่คนเดียวค่ะ โคตรจะบ้าค่ะอ่าแล้วก็ จะบอกว่าลี่สวยไหมคะ มองมุมไหนก็เซ็กซี่อ่ะเพิ่งไม่สมดังมาที่เกาหลี ทำตาสองชั้นโอ้ตัดริมฝีปากออกนิดนึงแล้วก็ดันนมแบบมีนมเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหลอก <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยคือ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะแต่ว่าอยากจะพูดคำเดียวว่าวันนี้ได้ come back กลับมาแล้วและอีกอย่างถ้า มันจะมีชุดใหญ่อย่างนี้อีกไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากว่าเออเราจะมีไอเดียอะไรอย่างนี้นะคะ พอดีว่าวันหนึ่งได้เปิดใน YouTube แล้วก็เจอ I am the best ของ ทู เอ็น ตี้ วัน แล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าชอบมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยทำแบบนี้แม่งเลย ลอก ไม่อยากพูดคำหยาบเลย เออ <laughs> คนบ้าว่ะ คุยไปเรื่อยๆแล้วแบบ อืม ใช่ ใช่ค่ะ อันนั้นก็ใช่นะ อืม ไปแล้วดีกว่าค่ะ ต่อไปรีบ เอ่อ ไปทำการแสดงโชว์อีกนะคะ จีจ้า อาราซอ <laughs> อึกเยอะบาดาบู โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ปิ๊งปิ๊ง